ปุ้มหลับนาน 14 เดือน ชีวิตล่าสุดป่วยหนักเดินไม่ได้ ปุ้มพยายามเป็นเหมือนเดิมสำหรับหม่อมหลวงสุรีวัลย์สุริยงที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของปุ้มสุรีวัลย์นางเอกสายบู๊ที่ต้องบอกเลยว่ายุคก่อนเธอคนนี้เป็นที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากโดยฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นสองรองใครเธอเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากเลยล่ะค่ะและมักจะได้ประกบคู่กับพระเอกชื่อดังแถวหน้าในวงการบันเทิงซึ่งในตอนนั้นอยู่เสมอด้วยจึงทำให้เจ้าตัวได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนะคะมาอย่างยาวนานพักหลังเริ่มมีนักแสดงเข้ามาในวงการทำให้เธอผันตัวมาทำงานด้านพิธีกรซะส่วนใหญ่อย่างที่เราได้เห็นว่าเธอเคยเป็นพิธีกรนะคะข่าวกีฬาช่องดังก็มีคนชื่นชอบแล้วก็ตามดูผลงานอยู่ไม่น้อยก่อนจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะทำให้เธอทำสิ่งที่เคยทำไม่ได้เหมือนเดิมและตอนนั้นเธอก็หลับไปกว่า 14 เดือนค่ะนับว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆจากที่สามีของเจ้าตัวเองก็ได้บอกว่าหลังอยู่ที่ภรรยาก็ยกแขนขาไม่ขึ้นทำให้ต้องพาไปโรงพยาบาลหลังจากที่ตื่นขึ้นมาก็ยังไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติเพราะมีปัญหาในเรื่องของการพูดที่ไม่คล่องเหมือนเดิมแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมแพ้ค่ะและยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจะพยายามกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ถึงเวลามากที่สุดเลยแม้ต้องนานแค่ไหนที่สำคัญค่ะเจ้าตัวนั้นมีกำลังใจที่ดีมากๆอย่างคุณสามีที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างและคอยช่วยเหลือค่ะบอกได้เลยว่าทั้งคู่นี้เป็นคู่รักที่รักกันมากจริงๆค่ะ